สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาดู หน่อไม้ครับหน่อไม้ต้นไผ่ที่ปลูกไว้ มีหน่อโอ้ นี่ก็หน่อ มีหลายหน่อ สามารถที่จะเก็บ ไปขายได้แล้วครับไปกินได้นี่ครับหน่อไม้ไผ่ อันนี้เป็นไผ่สำหรับ กินหน่อ มีอยู่หลายหน่อ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นหน่อขึ้น อันนี้ก็หน่อใหญ่ละ ครับ นี่ มีอยู่ กี่ นี่ก็เช่นเดียวกันครับนี่ เอาเชือกผูกไว้ นี่ฮะ ขึ้นหลายหน่อ ตอนนี้ฤดูฝนด้วยหน้าฝนด้วยฝนตก ต้นไผ่ก็แตกหน่อ นี่ฮะ นี่สองหน่อ นี่ นี่หน่อเล็กๆก็มี นี่ อันนี้หน่อใหญ่ครับ หน่อใหญ่แล้ว นี่ครับ ปลูกไว้กินหน่อ เหลือจากกินก็สามารถที่จะนำไปขายได้ เป็นสร้างรายได้ สร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับปลูกต้น ไผ่ขายหน่อ สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูหน่อ ไม้ไผ่ ที่ปลูกไว้ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ